สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็อยู่ในแบบAll Star Tower Defense นั่นเองนะครับผมเนี่ยทำไมมันไม่มีเพลงของผมมันเงียบไปหน่อยฮะเปิดกัน ติดลิขสิทธิ์ป่าวะไม่น่าติดมั้ง <laughs> โอเคนะครับผมเนี่ยซึ่งในวันนี้นะครับผมเนี่ยคือผมเพิ่งรู้ด้วยนะประเด็นนะครับว่า แบบนี้นะครับผมมันมีการขอพรจากเอเลนด้วยทุกคนนะแต่ผมเพิ่งเล่นไงผมเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนไอคนนี้เลยนะครับผมเนี่ยผมก็เพิ่งเล่นได้แบบ 3-4 วันนะครับผมเนี่ยก็ คือผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันสามารถที่จะขอพรได้นะครับผมเนี่ยซึ่งวิธีการขอพรนะสำคัญที่แบบไม่รู้และเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนผมนะครับผมเนี่ยให้มาทางนี้เลยนะครับทางไหนวะ มันจะเป็นประตูสีแดงนี่ทางนี้นะครับผมเนี่ยสังเกตดูประตูยาวๆนะครับผมเนี่ยนี่เดินเข้าไปนะครับผมเนี่ยมันจะอยู่แบบใกล้ๆโลก2ตรงนี้นะครับผมเนี่ยนี่เดินเข้ามานะครับผมจะเจอประตูอะไรก็ไม่รู้นะให้เราแบบ ขึ้นเขามานะครับผมนะขึ้นทางไหนก็ได้นะขอให้ขึ้นเขานะครับผมเนี่ยโอเคขึ้นมาเนี่ยเอเดนก็จะอยู่แบบหลังคฤหาสน์ตรงนี้นะนี่เห็นปะซึ่งคือผมเพิ่งรู้เลยว่าเกมนี้มันสามารถขอพรได้นะวันนี้ผมจะมาขอพรให้ดูกันแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค ติดผมกลัวติดลิขสิทธิ์บอกแป๊บนึงอะ โอเคผมไปเปิดเพลงมาแล้วปิดเพลง Roblox นะครับผมกลัวติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่หรอกโอเคนะครับผมนะให้เรากดคลิกทางด้านเอเลนเลยนะครับผมนะคลิกไปเลยนี่ครับผมนะมันก็จะบอกเลเวลนะครับที่เราต้องการนะครับผมเนี่ยนี่ครับผมเลเวลคือตอนนี้คือผมเลเวล100 กว่าแล้วไงนะครับผมนะก็คือแบบไปได้นะครับโอเคกดไปเลยนะครับผมนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมาขอพรได้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะโอเคแล้วมันนี่ทำไงต่อเนี่ยผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะมีอุ้ยมีซิก โอ้นี่มันเอเรนนะครับผมเนี่ยเชี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นยูมีนะครับผมนะทำไมมันเป็นแบบธีมของเอเลนวะทำไมมันไม่เป็นธีมของแบบเขาเรียกว่าอะไรดราก้อนบอลนะที่แบบว่าเรียกเทพเจ้ามังกรแล้วมาขอพรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเข้าก่อนนะโอเคไม่เป็นไรฮะเนี่ยผมนะมันก็จะมี3ข้อนะครับผมนะฮะก็คือแบบขอ relic นะครับหรือขอความรวยนะครับหรือว่าขอ พลังนะครับผมนะก็คือแต่ละอันนะครับผมผมไปหาข้อมูลมาก็จะได้ relic นะครับผมนะแบบว่าไม่เขาเรียก orb นั่นแหละนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น orb อะไรบ้างนะครับผมนะแล้วก็สำหรับ ความรวยนะเราจะได้ Stardust 500นะซึ่งผมจะเลือก Stardust นั่นเองเพราะว่าผมผู้เล่นใหม่เนาะแล้วผมแบบอยากได้ตัวละครดีๆไปแบก story นะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ข้อ3นะเราก็จะได้แบบตัวละครมาเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าโหดหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างมันเป็นตัวละครที่ผมแบบไม่ได้อยากได้ด้วยนะโอเคผมจะมาขอความรวยกันดีกว่านะฮะ นี่ผมนะโอ้ได้แบบเพชร10,000แล้วก็ Stardust 500นะครับผมนะเชี่ยเพชร10,000ก็ถือว่าเยอะแล้วนะทุกคน นี่นะครับผมนะคือแบบว่าโหดีจัดเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันอีกรอบนะว่าเราสามารถที่ขอพรได้อีกปะผมว่าน่าจะขอได้เรื่อยๆนะจนกว่า เขาเรียกว่าไม่รู้ว่าได้เรื่อยๆหรือเปล่าจนผมว่าน่าจะตามเรื่อยๆมันนะเนาะเดี๋ยวไปดูอีกรอบว่ามันจะมีปะ มันมีให้ขออีกปะไปดูกัน ปั๊มให้ได้นี่ปั๊มเวล เอาเฮียตกเอา ขึ้น อะไรอีกวะ เนี่ยเราต้องโอ้ต่อเบี้ยต่อไปเป็น127นะครับผมนะเห็นปะมันก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับผมไปไม่ได้แล้วนะก็ไปฟาร์มมาซะอะไรประมาณนี้ตอนนี้ผมเวล103แล้วเห็นปะ เฮ้ยทำไมผมเวล103วะตอนแรกผมเวล110กว่าเลยไม่ใช่เหรอวะ ไอ้ผมเวลผมลดอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันวะทุกคน ทำไมเวลผมลดวะแล้วผม ไม่รู้อ่ะผมก็ลืมดูเลยแต่ต้นเกมผมจำได้ว่าผมเวล110ปะไม่รู้อ่ะผมดูผิดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ได้เวล110นะ <laughs> โอเคนะก็โอเคเดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสุ่มตัวละครเลยดีกว่านะครับผม ตัวฟรีนะครับผมแล้วผมอยากได้ไอ้คูลเลอร์นะครับเป็นตัว เขาเรียกอะไร ยิงแอร์นะครับผมนะเห็นเขาบอกว่ายิงแอร์ที่โหดมากนะครับผมเนาะเอาจริงๆไม่ต้องไปโลก2ก็ได้นี่หว่าไม่เป็นไร ไปดูตู้เพชรด้วยนะตู้แซดดูว่ามันจะมีตัวอะไรดีๆมั้งผมอยากได้สปีดวอลก็เห็นเขาบอกว่าเป็นตัวปั๊มตันที่ดีที่สุดแล้วนะ โอ้ย map ไม่โหลด เฮ้ย map ไม่โหลดนะเพื่อน รอมันโหลดก่อนนะทุกคน ตู้แซดมีอะไรบ้าง แซดตัวอะไรอ่ะโอ้โหตัวนี้โหดเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ไม่เอาอ่ะ คือตอนนั้นผมเสียไป 6,000 กว่าเพชรนะครับผมไม่ได้ไอ้สปีดวอลกอนแม่งโคตรเสียใจเลย โอเคนะครับผมนะผมจะไปสุ่มไอ้ตัวนี้นะครับผมนะไอ้ คาตาคุริก็อยากได้นะ ผมอยากได้ไอ้คูลเลอร์มากกว่าเอามาแบก นั่นๆอยู่ตู้นี้ว่านี่ตู้นี้นะครับผมนะโอเคสุ่มเลยนะครับผมนะฮะจัดไป หุย ลองคืนเหรอเพิ่งเคยเห็นโอ้โหแต่มันไม่ล่างค่าสุดยอดวะแม่งล่างกลางๆนะทุกคน skip เลย อุ้ยเปิดมาตัวอะไรว่าโซ3ดาวด้วยวะสีทอง โอ้แบ็คโกคูกระจอก เฮ้ยบูมาเอามาทำไมเนี่ยมีแล้ว บูมาผมอยากให้มันอีโวได้อีกอะอีโวไป6ดาวเลย อุ้ยรีไวอยากได้มิคาสะมากกว่าเอาไว้อีโวต่อฮะ โอ้โหคานิกิ เอ้ยไม่มาเลยเหรอ5ดาวโอ้โห โอเค ฟรีฮะ รอบนี้เอ้ยต้องคืนอีกแล้ว ขอร่างค่าสุดยอดโอ้โหร่างกากสุดเลยไม่ดู <laughs> หรือว่ามันไม่เกี่ยววะตอนคืนเนี่ยตอนแรกผมไม่เคยเจอนะตอนคืน โอ้โหไม่เห็นได้เลยเลยวะ โอ้อิจิโกะ โอ้โห โอ้ โอโรจิมารุไม่เอา โอ้โห เน่า เย้ยไม่มาสักทีวะผมว่าเอ้าตอนคืนเดี๋ยวผมว่าไม่น่าเกี่ยวแล้ววะเนี่ย โอ้ร่างกระจอกเฮ้ยไม่ดู skip เอ้ยบูลลี่ซาสึเกะ ใครไม่รู้ซาสึเกะ อิจิโกะ เอ้ยใครวะไม่รู้ มิริโอดัส ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาบ่อยจัง เฮ้ยผมว่าผมอาจจะเจ๊งก็ได้นะคลิปนี้ ไม่ดู เฮ้ย ตัวนี้มาบ่อยยัง โอ้โหเทนเทนชิกามารุ กอน เทนเทน โบลี่เฮ้ยไม่โผล่ให้ดาวสักตัวเลยโอ้เกินโอ้โหแม่งคางเต็มอีก ทำงานทุกคน ผมซื้อแล้วไม่ใช่เหรอวะผมซื้อพื้นที่แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่โผล่เลยวะ แม่งเกินจริง5 ดาวไม่โผล่สักตัวเลยทุกคน โอ้โหร่างกระจอกอีกสัตว์เลย ผมว่าน่าเจ๊งว่ะเอ้ยโอ้งกุลล่างเมื่อกี้ไม่เคยเห็นนะ เฮ้ยกัดดาบใหญ่วะ กัดแต่ผมมีแล้วนะ กัดเมื่อกี้คือร่างกี่ดาวอ่ะ <laughs> ไม่รู้ไม่ได้ดูฮะ ไอ้กัดร่างกระจอกฮะร่างอะไรอ่ะ เฮ้ยมาว่ะเฮีย มาดิ เฮ้ยหัวทองด้วยแบบมีอะไรเขาเรียกอะไรนะหัวทองอ่ะเมื่อกี้ เชี่ยรอบนี้ไม่ลุ้นทุกคน โอ้โห ตัวอะไรอ่ะแอนนี่เชี่ย ได้แปลงร่างเป็นไททันได้นะจริงๆ เพิ่งเคยเจอเลย โอ้อิจิโกะ โอ้เบจิต้า5 ดาว คูลเลอร์เถอะขอร้อง โอ้โห คูลเลอร์มาเถอะโอ้โหไม่มาเลย <laughs> โอ้เจ๋งกูว่ากูเจ๋งคลิปนี้ ไปดูเฮียหัวร้อน โอ้โหอันนี้มาลัคกี้ตัวอะไรวะ ไม่รู้อะใน Black Clover นะครับผมนะ คูลเลอร์อะคูลเลอร์คูลเลอร์ คูลเลอร์ คูลเลอร์ไง โอ้ โอ้ เฮียกูสุ่มจนหมดละมาดิ ดูหน่อยก็ได้วะ เผื่อตรงดีอุ้ยมาว่ะเฮียร่างทอง ร่างขั้นสุดยอด เฮ้ยนี่หัวทองเหนียวไม่น่าเกี่ยวนะจริงๆอะ โอ้กุลมาแต่ไกลเลย โบลี่กะ คูลเลอร์เดี๋ยวขอร้อง คูลเลอร์ แล้วก็คูลเลอร์ แล้วก็คูลเลอร์ เฮ้ยโบอาแฮนค็อกว่ะ ดีไหมอะทุกคนเฮียมันเป็นร่างแบบดาวม่วงเลยนะเอ้ยดาวชมพูเลยนะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮียแฮนค็อก เดี๋ยวค่อยมารีวิวคลิปที่หลังนะครับผมเนี่ย รีวิวตัวละครเนาะโอ้โหแม่งไม่มาจริงเอ้ยกูจะร้อง ตัวอะไร โอ้โหร่างกระจอกอีกไม่ดู มันได้ skip แบบทีเดียวได้เลยนะขี้เกียจดูแอนิเมชันอ่ะ โอ้โห โอ้ย โอ้ เจ๊ง เจ๊งกูเจ๊ง <laughs> เจ๊งจริงคลิปนี้กูขอพรมาเจ๊ง <laughs> โอ้โห ลูฟรีโอ้โหตัวกระจอกเคียเอ้ย โบรี่ โอ้โห โอ้โหเจ๊ง โอ้เหลือแค่2 โลทุกคน เฮ้ยทำไมมีแสงอะไรไม่รู้เมื่อกี้เฮียผมกด skip อะน่าจะดูแอนิเมชั่น ได้อะไรอะ โอ้ยนี่ไอ้เหลืองรัวๆเลย โอ้โหกูมโนไปเองเหรอเมื่อกี้ มาดูหน่อยก็ได้มา สักทีเถอะอุ้ยร่างทองเฮียมาไหนไหนก็รู้ร่างทองมาขอลุ้นเลย โอ้โห สตาร์บอยเอามาทำไม เฮ้ยมิคาสะมาสวย ขาดอีกตัวหนึ่งผมจะอีโวมิคาสะได้นะไม่รู้โหดหรือเปล่าก็ผมก็อยากอีโว โอ้โห มาเหลืออีก2โลสุดท้ายนะครับผมนะรอบนี้ก็จะเป็นเรียกว่าอะไร อีกรอบหนึ่งได้ฟรีนะครับผมนะ ไม่โผล่เลยเหรอคูลเลอร์ โอ้โหร่างซูเปอร์ไซย่าก็อดปูไอ้แบ็กโกคูฮะน่าจะดีอยู่ปะอันนี้5 ดาว เฮ้ยขอร้องละขอร้องละโอ้โหฟรีอีกรอบมาเฮ้ยเกลือจริง เกลือจริงเกลือจริงเกลือจัง โอ้ย คูลเลอร์เฮ้ยคิริโตะมา ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าตัวดีอยู่นะสำหรับคิริโตะนะครับผมนะเอ้ยเมื่อกี้บอกอาแฮนเขาก็เป็นตัวหน้าตู้นี่หว่าดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะชี้อ่ะมาดิ ไม่ได้คูลเลอร์ ไว้ตัวอะไรเนี่ยคีระเฮ้ยคีระเดดโนตโหดปะ ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับผมนะฮะ เอ้ยตัวเฮียนี่ตัวอะไรวะ5 ดาวเลยเหรอ <laughs> โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็เกลือนะครับผมนะผมได้ตัวหน้าตู้2ตัวเลยนะครับนะแต่ผมอยากได้คูลเลอร์มากกว่านะจริงๆ โอเคก็บายผมนะไปเจอใหม่คลิปหน้านะเอ้ยโอ้ยคิริโตะผมเป็นตัว7 ดาวเลยนี่ว่าน่าจะโหดนะครับผมน่าจะเอาเรื่องอยู่นะฮะแต่ว่าอยากได้คูลเลอร์มาตีแอร์เพราะว่าตัวละครผมไม่มีตัวตีแอร์เว้ยคือแบบ <laughs> มันขึ้น story ไม่ได้อะโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะขอบคุณทุกคนมากนะที่ดูจนจบนะครับผมเนาะ โอเครับเพชรฟรี รับเพชรฟรี ที่เพชรมารัวๆ <laughs> เกลือรัวๆโอเค bye ผม